ดีหนองยามาได้แต้ม
พบกับผมเหมือนเดิมครับช่องชุมชนตะกร้อบ้านศรีสหพัฒน์ครับ พบอีกเกมครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ยโสธรได้แต้ม
ฝั่งทางนู้นยโสธรครับฝั่งนี้หนองย่าม้าครับ เอาละครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับโจยโสตัดมา โอ้โหหนองย่าม้าครับ
หนองยามาได้แต้มเปลี่ยนสูง
เตะดีเหมือนกันครับ เอาละครับ พี่นัทก็แต่งตัวแล้ว <laughs> ครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่ง ยกเข้ามา โจยโสธรโอ้โห
ยโสธรได้แต้ม
ยโสธรครับนี่แหละครับเบอร์หนึ่งยโสธรครับเจ้าโจ
สองเท่า
สองเท่าครับ โอ้โห
ยโสธรได้แต้ม
โอ้โห พี่เพชรทำไมเล่นเหมือนบราซิลเลยอะ ใช้อกพักอ่ะแล้วหัวมงอ่ะ
สองสาม
ยกขึ้น โอ
อ๋อ หนองยามาได้แต้มเปลี่ยนทรง
้ เอาแล้วครับยโสธรหนองย่าม้านะครับสูสีกันนะครับคู่นี้ครับได้เล่นแน่นอนนะครับ
สามเท่า
สามเท่า โอ้อาจารย์มนตรีครับ
หนองยามาได้แต้ม สามสี่
สามสี่ครับ โอ
ยโสธรได้แต้ม
้ ยโสธรได้แต้มครับ
สี่เท่า
สี่เท่าครับ มาแล้วครับหนองยามาว่าไงครับ วิ่งไล่ชง โอ้โหเตะดีครับลูกนี้
ดี หนองยามาได้แต้มเป็นทรง
หนองยามาได้แต้มครับ
ห้าสี่
ห้าสี่ครับตัดไปโจยโสเปิด ยโสธรมาไงโอ้
ยโสธรได้แต้ม
ต้องรับแล้วครับ เบอร์หนึ่งยโสครับตะกร้อเดี่ยวชาย เจ้าโจ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ ของย่าม้านักเรียนก็ไม่ยอมนะครับ คู่กับ
ยโสธรได้แต้ม
อยู่กับอาจารย์แล้วครับอาจารย์ก๊อตแล้วครับ
ห้าหก
ห้าต่อหกครับ ถัดไปพี่เพชรว่าไง ทีมงานยโสธร โอ้โห
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะดีจริงๆครับเจ้าโจยโสธร
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับ โอ้
ยโสธรได้แต้ม
ยโสธรได้แต้มครับ
แปดห้า
แปดห้าครับ
หนองยามาได้แต้ม
ย่าม้าได้แต้มครับ พุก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 อยู่ไหน เอายโสธรหน่อยตลอดสายสองร้อยเร็ว
แปดหก
เออ
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
พุกพุก ยโสต่อสามสองเร็ว
หกเก้า ออกยโสธรได้แต้ม
เหรอ มีเหรอโอ้ หยุดภาคแล้วคันนี้
หกสิบ
หนึ่ง สองโจยโสธร เตะไปไหน
ออก หนองยามาได้แต้ม
ไปโดนจานประดุกใครไม่รู้นะครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดต่อสิบครับน้องย่าม้าตามอยู่สามแต้มครับ พี่เพชรยกขึ้นโจยโส โอ้โห
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
เทชกาจกันจริงๆครับ เอซียโสธรครับโอ้ยโสธรก็ว่ากันไปครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับเจ้าโจยโสธรวันนี้นะครับ มาลงตะกร้อคู่นะครับไม่ใช่ตะกร้อเดี่ยวนะครับวันนี้นะครับสู้กับโรงเรียนหนองย่าม้าครับ
สิบเอ็ดเจ็ด
ยโสธรสู้กับร้อยเอ็ดนะครับ ครูก๊อตว่าไงยกเข้าไปให้ลูกศิษย์ฟาดเหมือนกันแหละครับผม
หนองยามาได้แต้ม
ของย่าม้าครับ
สิบเอ็ดแปด
ยกมา ยกขึ้นนักกีฬาหนองย่ามา
หนองยามาได้แต้ม
ว่าไง ยกแบบนี้ก็หายสิครับ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดเก้าครับโจยโสธรใช้ลูกเสือมาช่วยไหม โอ้โหปีนไปเป็นแต้มหรือเปล่าโจยโสธรเอ้า
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับได้แลกกันละคู่นี้นะครับ เจ้าโจก็มวยสดนะครับมวยหนุ่มอายุจะประมาณสิบเจ็ดปีนะครับเจ้าโจนะครับ ฝั่งทางนี้ก็อายุน่าจะไล่เลี่ยครับกระดูกไล่เลี่ยแน่นอนครับ ยืนคุมด้วยครูก๊อตฝั่งทางนู้นก็ยืนคุมด้วยอาจารย์มนตรีนะครับ ลูกศิษย์กับอาจารย์ทั้งคู่นะครับ
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองครับตัดหยอดไปโอ้ไม่ข้ามครับ
ยโสธรได้แต้ม
ยโสธรได้แต้มอีกแล้วครับ
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม ตัดไปโจเปิด พี่เพชรยก โจเดี่ยมหัวยังได้ โจยโสธร
ยโสธรได้แต้ม
โอ้ ไม่ใช้มือค้ำเลยนะครับ เต็มรอบนะครับโอ้โห
แต้มเกมเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ครับ โจยโสธรเปิดระเบิดลงไหม โอ้โห
สิบห้าเกมเส้นหลังเปลี่ยนแดน
เซตแรกนะครับผมยโสธรชนะหนองยาม้านะครับผมต้องรอชมเซตสองนะครับ
ในการแข่งขันในเซตที่หนึ่งยโสธรชนะ
ยโสธรชนะหนองยาม้าด้วยสกอร์สิบห้าต่อเก้าแต้มครับเซตแรกครับต้องรอชมเซตสอง
สนาม
หนองยาม้าจะได้ส่งก่อนนะครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ตัดมาโจเปิดไม่ออกลากเล่นเองเขียวนรกไหม โอ
หนองยามาได้แต้ม
้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้ยเอาอีกแล้วพี่เพชรครับ เล่นเหมือนบราซิลเลยครับ
ยโสธรได้แต้ม
สายอก สายอก ถ้าบราซิลเนี่ยจะใช้อกชงนะครับใช้อกชงแล้วก็เอาหัวตีนะครับ โอ้นี่ โทษทีครับโทษทีครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ หนึ่งสอง เอ้า
ออก หนองยามาได้แต้มเปลี่ยนทรง
โจยโสเตะออกไปครับ ยโสธรครับ หนองยาม้าได้แต้มครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองครับ หนองย่ามา
หนองยามาได้แต้ม
เอาแล้วครับเยาวชนหนองย่ามานะครับผม เอาละครับ โรงเรียนหนองย่าม้าแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าแล้วนะครับ
หนึ่งสาม
หนองย่าม้า
หนองยามาได้แต้ม หนึ่งสี่
หนึ่งต่อสี่ครับเอาแล้วครับหนองย่าม้า ทาง โอ้เปิดพลาดครับ
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
ยโสธรตามมาแล้วครับ ตามโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้ามาแล้วนะครับ
สี่สอง
สี่สองครับครูก๊อตว่าไง เปิดเจ้าโจ เพชรยโสโอ้เจ้าโจ
ยโสธรได้แต้ม
หยอดดีจริงๆครับเจ้าโจ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับ ยกเข้าไปโจยโสธร โอ้โห
ยโสธรได้แต้ม
สี่เท่าครับ
สี่เท่า
โอ้ยังได้ครับ
หนองยามาได้แต้มเป็นทรง
ลูกนี้เสิร์ฟดีครับลูกนี้นะครับถือว่า ฝั่งหนองยาม้าเสิร์ฟดีครับ
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับยโสเสิร์ฟไปหนองยาม้าเปิดขึ้นภูก๊อตยกขึ้น กระทืบโอ้กระทืบพลาดครับ
ยโสธรได้แต้ม
ยโสธรมาแล้วครับได้แต้มหมดแล้วครับ เอาแล้วครับประชุมกันแล้วครับอาจารย์มนตรีว่าไงครับกับลูกศิษย์
ห้าเท่า
ห้าเท่า โอ้ยทำลูกลูกนี้อาจารย์มนตรีทำดีครับ โอ้ เอา
ยโสธรได้แต้ม
อาจารย์มนตรีเอาลูกเก๋ามาช่วยแล้วครับเอาแล้วครับ นี่แหละครับ อายุไม่ใช่ปัญหาแต่ความเก๋ามาช่วยได้นะครับ
หกห้า
หกต่อห้าครับ ตัดไป ยังได้ครับว่าไง เอาระเบิดไปกิน
อ๋อ ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
ลูกออกครับเมื่อกี้ยโสธรขึ้นแต้มอยู่แล้วครับ ฝั่งน้องยามาก็ถือว่าทำดีแล้วครับมันออกนิดเดียวครับ
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดว่าไงตัดมาเอาพี่เพชร ไม่ใช้อกแล้วเหรอพี่โอ้
หนองยามาได้แต้ม้
โอ โอ้ยพี่เพชรไม่ใช้ใช้หน้าอกเลยพี่ ยโสธรครับลูกถนัดไม่ใช้หน้าอกมาช่วยครับ เอาแล้วครับ
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ นี่แหละครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับมาแล้วครับ
ยโสธรได้แต้ม
นี่แหละครับสีสันของตะกร้อนะครับ ใช้อกครับ คือ
หกแปด
หกต่อแปดครับไม่ใช้หัวนะครับแต่ใช้อกนะครับเปิดขึ้นพี่เพชร พี่เพชรแฟนคลับบอกว่าอยากอยากอยากเห็นเอาใช้อกชงอ่ะ
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
เห <laughs> มือนบราซิลอ่ะพี่
เก้าหก
เก้าต่อหกครับ โซตัดไปหนองยาม้าว่าไงหนึ่งสองเตะซ้ายหนักๆไหม โอ้โห
หนองยามาได้แต้ม
หนองย่าม้าจะกัดจะกันเหมือนกันนะครับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ ตัดโอ้ไม่ข้ามครับเจ้าโจครับ
หนองยามาได้แต้ม
หนองย่าม้าได้แต้มครับ
เก้าแปด
เก้าแปดครับ ตัดไป ยกขึ้นหนองย่าม้าซ้ายโอ้ติดเกี่ยวโอ้
หนองยามาได้แต้มเปลี่ยนทรง
หนองย่าม้าได้ส่งครับ
เก้าเท่า
เก้าเท่าครับ ตัดมา หนึ่งสอง โจยโสธร
ยโสธรได้แต้ม
เตะยังไงวะไม่ใช่มือค้ำเนี่ย
เก้าสิบ
เก้าต่อสิบครับตัดมาเอาอีกแล้วครับหน้าอกพัก โอ้เจ้าโจก็เตะ มาแปลกๆครับ
ยโสธรได้แต้ม
ยโสธรนะครับใช้อกเจ้าโจก็ไม่ใช้มือค้ำครับ โอ้โห
เก้าสิบเอ็ด
มาหลากหลายจริงๆครับยโสธรนะครับวันนี้ ดูตัวยกตัวเตะโอ้โห
ยโสธรได้แต้มเปลี่ยนทรง
เด็กคนนี้นะครับผม
สิบสองเก้า
ยกขึ้นหนองยามาก็ไม่ใช่ปัญหา
สอง ยโสธรได้แต้ม
ยโสธรได้แต้มครับ พี่พี่พี่โจไปจับฝั่งไหนไปจับฝั่งไหนมาเมื่อกี้อ่ะ
สิบสามเก้า
โดนเหรอ บอกแล้วไงพี่เอ้ย
มันจะมาได้แต้ม
โอ้
สิบสามสิบ
สิบสามต่อสิบครับ โม ระเบิดลงเหมือนกันแล้วครับหนองย่าม้าครับ
มันจะมาได้แต้มเปลี่ยนทรง
ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้ง จ่ายแล้วใช่ไหมพี่
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดสิบสามครับตัดมาเอาพี่เพชร ปิ้นนิดนึงเจ้าโจ เอาแล้วครับ โอ้
มันจะมาได้แต้ม้
โอ
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามครับ ตัดมาเจ้าโจเปิด พี่เพชรยกไม่ใช่ปัญหาแล้วครับลูกนี้โอ้โห
ยโสธรได้แต้ม
โอ้
กีฬาแต้มเกมสิบสองสิบสี่
สิบสองสิบสี่ครับหนองย่ามาเสิร์ฟมาเกมหรือไม่เกมยโสธรว่าไงปิดฉากได้ไหม โจยโสธรเรียบร้อยครับ
สิบห้าเกมเส้นหลัง
ยโสธรชนะหนองย่ามาสองเซตรวดครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สองยโสธรชนะสิบห้าต่อสิบสองสรุปผลการแข่งขันยโสธรชนะสองต่อหนึ่งเซตสมัครมือครับ